สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเซียนบูมบอลเต็งนะครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะฮะ เมื่อวานนี้ครับผมสุดมันครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกนะครับมาดริดกับแมนซิตี้เนี่ยจบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ทัศนะในไลน์แอดของผมให้อยู่รองแมนซิตี้ราคาปอปอนะ กินน้อยแต่กินนะ กินครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ มีกำไรเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอกันนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเวอร์ชั่นของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศอีกเช่นกันครับ แต่ว่าอีกสายหนึ่งฮะจะเป็นการเจอกันระหว่างสองเมืองมิลานนะครับ วันนี้เป็นศึกมิลานดาร์บี้แมตช์เลยครับ เอ ซี มิลานเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานนะฮะ คือจะบอกว่าเปิดบ้านนี้ผมก็รู้สึกแปลกๆนะ เพราะพวกเขาใช้สนามเดียวกันนะครับ เอาเป็นว่าเล่นในฐานะเจ้าบ้านแล้วกัน มันก็จะได้เรื่องของโควต้ากองเชียร์ที่มีมากกว่านะ อย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่แต่แต่เกือบลืมเลยครับผม กิจกรรมทายผลสกอร์ของคู่นี้เนี่ยยังคงมีกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมขอเปลี่ยนกติกานิดนึงแล้วกันนะ ไม่ต้องทายในหน้า YouTube ละ เพราะว่ามันมีหลายคนครับที่เอาคำตอบของคนที่ทายถูกเนี่ยไปแอบอ้างครับ รับรางวัลใน ไลน์ แอดกันเยอะนะฮะ เราก็ต้องตรวจสอบปุ๊บปรากฏว่า เอ้ย มันไม่ใช่เจ้าตัวนี่หว่าอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ขอเป็นว่า แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปดเลยครับ แล้วก็ทายผลสกอร์กับผมใน ไลน์ แอดเลยแล้วกัน ชัวร์ดีเพื่อความโปร่งใสนะฮะ จะได้ไม่มีประเด็นการเอาคำตอบของคนที่ตอบถูกเนี่ยมาแอบอ้างรับรางวัลด้วยนะ ผมว่าเอาอย่างนี้ละกันนะครับ ถ้าเกิดอยากจะทายสองที่เลยทั้ง YouTube แล้วก็ใน ไลน์ แอดเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะ แต่ใน ไลน์ แอดนะครับ ผมเน้นว่าให้ทายใน ไลน์ แอดนะฮะ ทักมาได้เลยครับ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปดนะครับ ใครทายถูกครับ หนึ่งผลสกอร์ รับรางวัลจากผมไปได้เลยนะฮะ ช่วงโค้งสุดท้ายของฟุตบอลลีกยุโรปแล้วด้วยนะ ยังไงอย่าช้านะครับ กับกิจกรรมตรงนี้ อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ วันนี้ เอ ซี มิลานกับอินเตอร์มิลานนะครับผม ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์สำหรับผมนะครับ ที่ทั้งคู่นะฮะ ผ่านเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศได้บอกตรงๆ ถ้าเกิดได้เห็นฟอร์มของทั้งสองทีมในช่วงประมาณกลางๆฤดูกาลมันไม่ค่อยน่าพิสมัยสักเท่าไหร่นะครับโดยรอบที่แล้วครับผม เอ ซี มิลานเนี่ยผ่านนาโปลีมาได้นะ อันนี้คือเหลือเชื่อครับผม ผ่านนาโปลีมาได้ด้วยสกอร์รวม สองต่อหนึ่ง ครับ นัดแรกเนี่ยเปิดบ้านนะฮะ เอาชนะนาโปลีไปได้ก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ แล้วก็นัดที่สองยันเสมอได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะฮะ เออ อันนี้ถือว่า เอ ซี มิลานนี่เก่งจริงนะ นาโปลีนี่แชมป์ลีกฤดูกาลนี้นะ ส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับ พวกเขาผ่านเบนฟิก้ามาได้ด้วยสกอร์รวม ห้า ประตูต่อสามนะครับนัดแรกเนี่ยบุกไปชนะเบนฟิก้าได้ก่อนเลยนะ ถึงลิสบอน สองศูนย์ ส่วนนัดต่อมาครับผมเปิดบ้านเสมอไป สาม ประตูต่อสามนะครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับผมก็ช่วงหลังดีด้วยกันทั้งคู่นะแต่อินเตอร์แอบดีกว่านิดนึงนะฮะคือทางฝั่งอินเตอร์เนี่ยห้านัดหลังพวกเขาชนะรวดทุกเกมครับผมโอ้โหแล้วก็เกมรุกนี่สุดยอดนะยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำครับนัดล่าสุดนี่บุกไปเยือนโรม่าของมูรินโญ่ก็กดมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับนี่หกนัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะฮะชนะห้าเสมอหนึ่งนะส่วน เอ ซี มิลานครับช่วงหลังต้องบอกว่าเหนียวแน่นเหลือเกินนะฮะแพ้ยากมากๆครับเก้านัดหลังสุดนะฮะพวกเขายังคงไร้พ่ายอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเป็นการเสมอกับชนะไปอย่างละครึ่งครึ่งนะฮะโดยเป็นการเสมอไปห้าแล้วก็ชนะไปสี่นะครับผมก็นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไปได้ที่สนามแห่งนี้นะฮะสองประตูต่อศูนย์ฤดูกาลนี้ครับผมทั้งคู่เจอกันในลีกไปครบเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งเหย้าและเยือนเลยนะฮะก็ออกมาบ้านใครบ้านมันครับแปลกนะใช้สนามเดียวกันนะครับแต่ว่าคือพอใครเล่นในฐานะเจ้าบ้านก็ได้รับผลสกอร์ที่ดีไปนะครับอินเตอร์เล่นในฐานะเจ้าบ้านครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์อันนี้คือนัดล่าสุดนะฮะส่วน เอ ซี มิลานเล่นในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยก็เอาชนะอินเตอร์ไปได้สามประตูต่อสองนะครับแถมอีกหนึ่งนัดนะฮะในรายการซุปเปอร์คัพครับเป็นอินเตอร์มิลานเนี่ยเอาชนะทางด้านของ เอ ซี มิลานไปได้สามประตูต่อศูนย์นะฮะไอเนี้ยเนี่ยเตะเป็นรายการพิเศษนะช่วงที่เดือนมกราคมนะครับที่ริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียนะฮะคราวนี้มาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมดีกว่าครับผมทั้งฝั่งเจ้าถิ่น เอ ซี มิลานนะฮะจะไม่มีสลาตันอิบราฮิโมวิชที่เจ็บนะครับผมว่าอันนี้ไม่น่าใช่ประเด็นอะไรแล้วล่ะเพราะว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้มีผลกับทีมอยู่ละส่วนราฟาเอลเลอาครับอาจจะต้องรอเช็คฟิตอันนี้ผมว่าสำคัญฮะส่วนทางฝั่งอินเตอร์มิลานครับเจ็บสามตัวครับดาวเบิร์ตโรบินโกเซนแล้วก็มิลานสกินเนียนะฮะที่น่าจะกระทบจริงคงมีแค่มิลานสกินเนียรายเดียวนะครับที่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักนอกนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไร มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมดีกว่าครับเจ้าถิ่น เอ ซี มิลานของสเตฟานโน ปิโอลีจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นไมเมยองเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นฟิกาโยโทโมริกับเซมอนเคียแบ็คขวาเป็นดาวิเดซาราเบรียแบ็คซ้ายเป็นทีโอเฮอร์นันเดสกลางรับเป็นซันโดรโตนาลีกับราเดครูนิชกลางรุกสามตัวเป็นอเล็กซิสซาลเมเกอร์อิสมาเอลเบนัสเซอร์แล้วก็บราฮิมดีแอสครับหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นโอลิวิเยชีรูนะฮะอันนี้คือในกรณีที่ลาฟาเอลเลอาเนี่ยชวดลงสนามนะครับจะมาในแผนนี้นะส่วนทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์มิลานครับของซิโมเน่อินซากิจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นอันเดรโอนาน่าเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นมาเตโอดาเมียนฟรานเชสโกอาเซบีอเลสซานโดรบัสโตนี กลาง ห้า ตัวครับผมเดนเซลดรูมฟี่เนี่ยฝั่งขวาเฟเดริโก ดีมาโกฝั่งซ้าย สาม ตัวกลางครับเป็นฮาคานชาฮาโนกลู มาเซโลโบรโซวิช แล้วก็นิโคโลบราเลล่า คู่หน้านะครับจะเป็นลาตูโรมาติเนสกับโรเมลูลูกากูนะครับ คู่นี้เนี่ยคือเจอกันบ่อยเจอกันประจำอยู่แล้วอยู่เมืองเดียวกันด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นขอใช้สำนวนที่เรียกว่าไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่เลยน่าจะถูกครับแต่ถ้าสำหรับรายการนี้เนี่ยทั้งคู่ไม่ได้เจอกันมานานหลายปีมากๆครับนับตั้งแต่ปี สองพันห้า เลยทีเดียวนะฮะ อินเตอร์มิลานนะครับผมสถิติของพวกเขาเนี่ยในการเล่นเกมเยือน เอ ซี มิลานที่สนามแห่งนี้ ผมหมายถึงว่าเล่นในฐานะทีมเยือนนะเพราะพวกเขาใช้สนามเดียวกันครับอินเตอร์มิลานเนี่ยไม่สามารถเอาชนะ เอ ซี มิลานได้เลย สาม ครั้งหลังสุดครับเป็นการเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง แต่สถิติ head to head การเจอกันของทั้งคู่ ห้า ครั้งหลังสุดครับอินเตอร์มิลานดูดีกว่านะฮะชนะไป สาม เอ ซี มิลานชนะได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จบลงด้วยการเสมอกันไป หนึ่ง ครั้งครับช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าทั้งคู่ฟอร์มดีแล้วก็เหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งฝั่ง เอ ซี มิลานนะฮะที่เล่นในฐานะเจ้าถิ่นวันนี้เนี่ยเก้าเกมเหย้าหลังสุดของพวกเขาไร้พ่ายนะครับผมโดยเป็นการเก็บชัยชนะไปได้ถึง หก เกม แล้วก็เสมอไป สาม นะครับขณะที่อินเตอร์มิลานครับเกมเยือนเนี่ยเจ็ดนัดหลังสุดพวกเขาก็ไร้พ่ายเหมือนกันครับชนะไป สี่ เสมอ สาม แต่ไอ้สี่นัดเกมเยือนหลังสุดเนี่ยนะครับมันเป็นการชนะรวดติดต่อกันเลยครับแบบคลีนชีทนะฮะสี่นัดหลังเกมเยือนของอินเตอร์มิลานชนะแบบไม่เสียประตูเลยครับแถมยิงประตูไปได้ถล่มทลายครับถึง สิบสาม ลูกฮะคือนาทีนี้เนี่ยอินเตอร์มิลานฟอร์มถือว่าโหดสัสๆจริงๆนะครับโดยเฉพาะโรเมลูลูกากูเฟเดริโก ดีมาโกรวมไปถึงทางด้านของลาตูโรมาติเนสครับที่ สาม นัดหลังสุดเนี่ยเจ้าตัวยิงไปถึง สี่ ประตูเลยนะซึ่งถึงแม้ว่าสถิติของอินเตอร์ครับในการเล่นในฐานะทีมเยือนเจอกับ เอ ซี มิลาน สาม นัดหลังจะไม่ค่อยดีอย่างที่ผมบอกไปครับแต่วันนี้จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับคือ เอ ซี มิลานเนี่ยอาจจะไม่มีราฟาเอลเลอาลงสนามนะครับซึ่งถ้าเกิดใครติดตามฟุตบอลอิตาลีมาโดยตลอดนะฮะหรือถ้าเกิดใครติดตาม เอ ซี มิลานมาโดยตลอดเนี่ยจะทราบครับว่าราฟาเอลเลอาเป็นตัวขับเคลื่อนทีมอย่างแท้จริงนะครับไอ้ที่ชีรูยิงได้นะฮะผมพวกอิสมาเอลเบนนัสเซอร์ยิงได้เนี่ยมีเลอาครับคอยทะลุทะลวงกระชากแล้วก็เลี้ยงกินตัวมาโดยตลอดครับคือเป็นตัวที่คอยเอาบอลไปข้างหน้าแล้วก็ป้อนให้เพื่อนๆทำประตูนะฮะเป็นตัวป้อนให้ชีรูเลยว่างั้นเถอะแต่วันนี้การขาดราฟาเอลเลอาไปผมว่าค่อนข้างกระทบ มากเลยนะฮะขอใช้คำว่ากระทบมากๆด้วยนะขณะที่หันไปดูทีมของอินเตอร์มิลานนี่ full team ทุกตำแหน่งไม่ขาดเลยสักตัวนะครับผมกองหน้าก็มี choice ให้เลือกมากมายนะฮะทั้งลูกากูหรือว่าลอโตโรมาติเนสที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงวันนี้นะนี่ยังไม่นับถึงไอตัวสำรองซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนเกมได้ตลอดเวลาอย่างพวกโยคินคอเรอาอะไรพวกเนี้ยไหนจะเอดินเซโกอีกอ่ะเออแล้วก็พวกเฮนริกมาคิตยานอีกอ่ะคือตัวสำรองของอินเตอร์มิลานนะครับผมอย่าพูดว่าสำรองดีกว่าตัวหมุนเวียนเนี่ยอินเตอร์มิลานดูแล้วน่ากลัวกว่าเอซีมิลานครับคือทั้งคู่เจอกันวันนี้ยังไงซะรูปเกมมันสูสีแน่นอนแหละด้วยศักดิ์ศรีนะฮะทีมมิลานเจอกันเองนะแล้วไหนจะเรื่องของฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ในช่วงหลังที่มันดีพอๆกันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดถามความพร้อมวันนี้อินเตอร์มิลานยังพร้อมกว่าฮะในฐานะทีมเยือนส่วนตัวผมมองว่าไม่มีผลอะไรนะนักฟุตบอลระดับนี้นี่เล่นทีมเหย้าทีมเยือนเนี่ยผมว่าไม่ค่อยต่างกันแล้วยิ่งเตะสนามเดียวกันเนี่ยยิ่งไม่ต่างเข้าไปใหญ่ครับเพราะฉะนั้นเทียบฟอร์มล่าสุดกันดีกว่าแล้วก็เทียบสภาพความพร้อมของทีมเป็นหลักนะครับซึ่งอินเตอร์มิลานเนี่ยยังดูดีกว่า เอ ซี มิลานอยู่เล็กน้อยนะฮะนัดนี้เนี่ยถ้าเกิดราฟาเอลเลอาลงได้เนี่ยผมอาจจะตัดสินใจลำบากมากกว่านี้ครับแต่วันนี้พอไม่มีเลอาปุ๊บเนี่ยเกมรุกของ เอ ซี มิลานเนี่ยมัน drop ลงไปนะฮะมันขาดความน่ากลัวลงไปทำให้ส่วนตัวผมวันนี้ชอบอินเตอร์มิลานมากกว่านะครับและอัตราต่อรองครับวันนี้อินเตอร์มิลานบุกมาต่อปอปอด้วยนะฮะคล้ายๆมาดริดกับแมนซิตี้เมื่อวานเลยแต่วันนี้ผมขอเลือกเชียร์นะฮะทีมเยือนนะครับอินเตอร์มิลานแล้วกันพูดทีมเยือนแล้วแปลกๆว่ะยังไงไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าผมชอบอินเตอร์มิลานแล้วกันนะครับต่อปอปอฮะผมว่าพวกเขาน่าจะเก็บชัยชนะได้ในนัดนี้นะครับแล้วก็มองว่าน่าจะชนะได้ในฐานะทีมเหย้าและทีมเยือนด้วยนะฮะคู่นี้อยู่อินเตอร์มิลานราคาปอปอนะครับฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีคู่เดียวนะฮะชอบเหมือนกันหรือไม่อย่างไรลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับและเน้นย้ำอีกทีครับกิจกรรมทายผลสกอร์หนึ่งท่านหนึ่งผลสกอร์นะครับไม่ต้องทายในคอมเมนต์นะฮะให้ไปทายในนู่นเลยครับ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปดเลยนะเพื่อความชัวร์ไม่งั้นท่านทายถูกอาจจะมีคนเนี่ยแอบอ้างเอาคำตอบท่านไปรับรางวัลนะครับมันเกิดขึ้นแล้วนะเพราะฉะนั้นทักไปทายใน ไลน์ แอดกันนะครับวันนี้ฝากไว้คู่เดียวเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ